สนับสนุนโดย เชฟโรเลต เทรลเบลเซอร์ ใจถึงก็ไปถึง
มอสกินซ่าถึงสมุยแล้วครับ คุณผู้ชมพร้อมยังครับ ผมพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมไปลุยที่สมุยกันเลย
Ooh, baby, I love your way every day, yeah, yeah. Ooh, baby, I love your way every day. Shadows grow so long before my eyes.
ต่อ ไก่นุ้ย
ไก่ดำจริงไก่ดำกัน
ไก่นุ้ย
พอเร็วแล้ว
มาทำงานครับ ครับผม
Suddenly the day turns into
เขาทำรายการอะไรนี่หนูได้รอดู
มอสกินซ่า อร่อย ไม่ใช่พิซซ่า มีเบ็ตตี้ฟันด้วย
กอดหน่อยนะ
ได้เลย
ดาราในดวงใจ
ที่ผมยืนอยู่นี่คือผีเสื้อสมุทรแล้วก็นี่ม้านิลมังกรกับสุดสาครฤาษีแล้วก็นางเงือกเห็นอย่างนี้แล้วนะครับนึกถึงกลอนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะท่องให้ดูผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้สะใภ้ใช้คล้องคอใส่ใจเอาใส่ห่อมีลงไหลใครขอดูผิดเลยบ้าไม่ใช่สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ แล้วอะไรต่อโอ้โหตายละเรียนตั้งแต่ป สี่ จำไม่ได้แล้วครับถ้ำ
ลูกสาวไม่มาเหรอคะ พี่จะเข้าถ้ำแล้วพี่จะเข้าถ้ำแล้วเร็วเร็ว
ไม่มาครับ เข้าถ้ำแล้ว
เร็ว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 ไปเร็ว
เมียให้เข้าถ้ำแล้วคนสมุย
อุ้ยพูดใต้ออกมาเลยเหรอ
แรงได้
เฮ้ยคนใต้เหรอ
แรงได้ไหม แรงได้ไหม
คนใต้เหรอ
คนตายคนที่ไหน
ตุงตรง
ฮะตุงสงโอ้ตุงสงโอ้นครศรีธรรมราชคนศรีธรรมราชตัวเอ้ยสำเนียงออกนู่นอะตุงสงแล้วเนี่ยสมุย
ตุงตรง
ค่ะอยู่สมุยตั้งแต่เด็กค่ะ
แรงได้ไหม
ไม่ได้
งงนะเพราะที่นี่เวลาเขาไปเขาไปจ่ายตลาดเขาจ่ายตอนเช้านี่เขาไปไปซื้อพวกอาหารทะเลเขาซื้อที่ไหน
ตีตลาดเกก
ตลาดอะไรนะแกก
ตลาดเกก
แกก
เกก
โอ้แรงมา
ตลาดเกก
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมตลาดนะ
ค่ะตลาดแขก
ตลาดแขกโอ้ตลาดเก๊กโอ้
เด็กก็ เด็ก
ตลาดเก๊กนี่
เด็กก็
นั่งดีดีนั่งดีดีตลาดเก๊กตลาดแขก
หมอกินซ่า เอาคนนี้ไม่ยี้ด้วย
เหี้ย ค่ะ
ชื่อน้องอะไรอันเดียค่ะ อันเดีย
อันเดีย
อันเดีย อันเดียถ่ายรูปกันเอาเร็วๆเขารออยู่
เอาเร็ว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 
เร็วเร็ว หนึ่งสองสาม
เหนื่อยไหมพี่ โอ้โหเงยย้อนเลย
จบรายการมอดกิงซ่ามากค่ะ
บายบาย ไปเลย
ไปแล้วนะจ๊ะ
บายบาย ถนนคนเดินนะฮะอยู่ตรงนี้คือถ้าเทียบเรือบางรัก แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่คึกคักมากผมเข้าไปดูดีกว่า ลักษณะแบบนี้เนี่ยผมชอบมากเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ขายอะไรครับเนี่ยสเต็ก หมูเด้งคืออะไรเอ่ย ของหมูแบบอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดไลค์ครับ ไก่ต้มพะโล้ โอ้โห น่ากินมาก
ไหนสุกฉัน ไหนไปไหน มันไหนเครื่องเลยครับผม
ญาติผมนั่นเลยครับเนี่ยรู้จักหมดสวัสดีครับ
I know I should be calling, but there's no way to say how I feel without you here. You're the one I want looking out for.
อ่า
แม่เลนแม่ง แจ่มจริง
ครับขอบคุณครับ
I heard the morning bell, but I'm lying here until I can see the morning sun. I'm the only one left, but I don't care. I don't have to be anywhere. I know I should be calling, but there's no way to say how I feel without you here. You're the one I want looking out for.
สบายดีไหมครับ สลางเฮโย
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง